กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมคำนูณสิทธิสมาน ขอ กราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าขอแสดงความชื่นชมนะครับที่ เมื่อวานนี้ ในช่วงเช้าเนี่ย ท่านได้เป็นประธานในการประชุม การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน นะครับซึ่งท่านก็ได้มาเล่าให้สมาชิกวุฒิสภาฟัง นะครับในช่วงตอนบ่ายในวาระอนุมัติพระราชกำหนดนะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยผมได้หารือไปเมื่อวันอังคารที่แล้ว หนี้ครัวเรือน สิบสี่ ล้านล้านบาท คิดเป็นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีข้อสรุปออกมาครอบคลุมพอสมควรนะครับทั้งหนี้กยศ หนี้ครูข้าราชการหนี้เช่าซื้อรถยนต์มอเตอร์ไซค์ หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลและก็หนี้อื่นๆนะครับ ผมเห็นด้วยครับกับแนวทางหลักสามแนวทางที่ต้องทำพร้อมกันก็คือ หนึ่ง ปรับโครงสร้างหนี้และไกล่เกลี่ยหนี้ สอง กำกับดูแลหนี้ ให้ สถาบันการเงินให้สินเชื่ออย่างเป็นธรรมและ สาม ให้ความรู้ทางการเงินแก่ประชาชน เห็นด้วยกับทุกมาตรการครับที่แบ่งเป็นระยะสั้นและระยะยาวแต่ขอยืนยันอีกสักครั้งหนึ่งว่า ตามที่ได้หารือไปเมื่อวันอังคารที่แล้วนะครับ ยังคงมีมาตรการที่สามารถทำได้ทันที จะถือว่าเป็นมาตรการระยะสั้นหรือมาตรการก่อนระยะสั้น ก็คือ ข้อหนึ่ง รัฐบาลสามารถยกเลิกภาษีเงินได้จากการขายฝากที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยได้ทันทีครับ โดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามประมวลกฎหมาย ตามประมวลรัษฎากรมาตราสามนะครับ ข้อสอง ที่สำคัญที่สุดก็คือชะลอการบังคับคดีขายทอดตลาดทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาออกไปก่อนอย่างน้อยอีกหกเดือน นะครับ และข้อสาม จัดตั้งศูนย์บริการหนี้เบ็ดเสร็จณจุดเดียวโดยยกระดับจากศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหรือสคงของธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสาม อยู่แล้วขึ้นมาดำเนินการ จัดทำให้เป็น มหกรรมแก้หนี้ครัวเรือนระดับชาติขึ้นมา ให้ได้ผล อย่างมีนัยสำคัญภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พูดได้ง่ายว่านอกจากจะมีวาระแห่งชาติว่าด้วยการปูพรมฉีดวัคซีนแล้ว เราควรจะต้องมีวาระแห่งชาติว่าด้วยการปูพรมแก้หนี้สินครัวเรือนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ทางการเงินขึ้นพร้อมๆกับภูมิคุ้มกันหมู่โควิด สิบเก้า กราบขอบพระคุณครับ